ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในวันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะ ในทุกๆสัปดาห์ เราก็จะได้มาร่วมอัปเดตข้อมูลข่าวสารภายในประเทศกันค่ะ กับท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไชยายิ้มวิไลนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ซึ่งวันนี้อาจารย์ก็จะได้มาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวของการประชุมสภาค่ะ รวมไปถึงสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ รวมไปถึงเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ที่ทางคณะรัฐมนตรีได้มีการประชุมกันนะคะ ถึงการอนุมัติงบเพื่อจัดซื้อยานะคะ ในการช่วยรักษาโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของการขายที่ทำเลทองเนี่ยนะคะ ของการบินไทยเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกเล่าให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ รวมไปถึงการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ที่บอกว่าช่วงนี้ค่ะ อากาศอาจจะมีการหนาวเย็นลงอีกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว เรื่องราวของค่าครองชีพ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยครม.สัญจรที่จังหวัดกระบี่นะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณพีรยาและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวที่จะมาอัปเดตกันเลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับ เยอะมากเลยเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องของการเมือง ทั้งเรื่องของน้ำท่วม ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ น้ำยังท่วมกันอยู่ และเรื่องของโควิด
อืม
สิบเก้า
ค่ะ
เดี๋ยวจะคุยให้ฟังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
และก็การบินไทยน่าจะไปไม่รอดนะครับแต่ผมเชื่อว่าก็น่าจะอยู่ได้นะครับ
อืม
อย่างที่คุณพีรยาได้รายงานไว้เบื้องต้น เอาถึงเรื่องของการประชุมสภานะครับเมื่อ
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วสภาล่มครับ เนื่องด้วยคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ก็ถูกศาลสั่งยุติบทบาทการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
อืม
และก็
ค่ะ
ทางพรรคในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะยิ่งพรรคพลังประชารัฐก็มีการตั้งท่านวิโรจน์ลักขณาอดิศร สสนครสวรรค์
อืม
ให้เป็นประธานวิป รัฐบาลคนใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็ดูฝีไม้ลายมือกันแล้ว จริงๆแล้ว คุณวิโรจน์เนี่ยก็เป็นสสมาหลายสมัยนะครับ
อืม
ก็ดูฝีไม้ลายมือวันนี้ก็ รู้สึกว่าผ่านไปได้ดีครับ สภาไม่ล่มนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าท่านสอบผ่านนะครับสภาไม่ล่มก็ลุ้นกันพอสมควรเมื่อวาน
อืม
ผมบังเอิญได้เจอท่านชวนหลีกภัยในงานศพของท่านอาจารย์วีระพงษ์รามางกูลก็ได้สนทนาพูดคุยกับท่านชวนหลีกภัยท่านบอกว่าน่าจะไม่ล่มนะครับ แล้วก็ไม่ล่มจริงๆนะครับ ในวันพุธก็คือเมื่อวานนี้
ค่ะ
ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นข่าวดีไป ถ้าล่มเนี่ยก็ถือว่าเป็นลางที่จะไม่ดี เพราะว่า ต้องมีการผ่านพระราชบัญญัติหลากหลายฉบับมากทีเดียวก็คงจะสอบผ่านกันนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีไป
ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับก็อย่างที่เราเรียกว่าในส่วน มีการสัมภาษณ์ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านบอกท่านไม่เกี่ยวท่านอยู่ฝ่ายบริหารอันนี้เป็นส่วนของ
อืม
ที่ประชุมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คงว่ากันไปเนี่ยนะครับในส่วนของ
ค่ะ
ที่ประชุมรัฐสภา ในขณะเดียวกันครับมาคุยถึงเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากทีเดียว พอฟังข่าวคราวและดูตามข่าวในหน้าจอโทรทัศน์ในโซเชียลมีเดียเรื่องของสภาวะน้ำท่วม
อืม
จริงๆแล้วไม่ใช่น้ำเหนือนะครับคุณพีรยามันเป็นน้ำทะเลหนุน
ค่ะ ค่ะ อืม
เนื่องด้วยมันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยครับมันเป็นแผ่นดินที่ว่าแผ่นดินไม่ได้ทรุดทดอะไรมากมายมันทรุดตัวประมาณสักสิบเซนหรือประมาณสัก
ค่ะ อ๋อ
ห้าถึงแปด เซนแผ่นดินทรุดแต่บังเอิญมันในเรื่องของสภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ในเรื่องของน้ำผงน้ำแข็งเนี่ยมันละลาย
อืม
นะครับสภาวะโลกร้อนอุณหภูมิโลกเนี่ยที่บอกว่ามีการประชุม คอป ยี่สิบหก ที่กลาสโกว์ที่ประเทศอังกฤษที่สกอตแลนด์เนี่ยพยายามที่จะรักษาอุณหภูมิใน
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสแต่ผมก็ได้สนทนาพูดคุยกับนักวิชาการจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยซึ่งท่านเชี่ยวชาญมากในเรื่องของการตรวจอุณหภูมิโลกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอุณหภูมิโลกเนี่ยพยายามที่จะรักษาไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส
อืม
แต่ตามความเป็นจริงนะครับคุณพีรยาและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
อุณหภูมิโลกวันนี้เนี่ยมันเกินไปแตะที่ สี่จุดห้า องศาเซลเซียสและ ห้า องศาเซลเซียสที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
มันจึงทำให้ ภูเขาน้ำแข็งเนี่ยหรือไอซ์เบิร์กที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เนี่ยมันละลายเร็วกว่าปกติมันก็ทำให้น้ำทะเลทั่วทั้งโลกเนี่ยนะครับมันก็เพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นทุกปีเนี่ยเราก็จะเจอน้ำทะเลหนุนนะครับจนไปถึงเดือนน่าจะประมาณสักเกือบๆจะปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของตั้งแต่วันที่สิบตุลาไปจนไปถึงวันที่ยี่สิบกว่าๆของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยน้ำทะเลหนุนและก็ริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำบางปะกงเนี่ยน้ำจะล้นตลิ่งอย่างมากและเมื่อเช้าวันนี้เนี่ยริมแม่น้ำเจ้าพระยาถนนสาทรถนนพระรามสามแถวบางรัก
อืม ค่ะ
ถนนพระรามเจ็ดพระรามแปดนะครับแม้กระทั่งริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยน้ำก็ยังเอ่อล้นบางแห่งท่วมสูงถึง
อืม
ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรเลยเนี่ยนะครับ
โอ้ ค่ะ
ล้นตลิ่งเลย
สูงเลยทีเดียว
แถวสะพานกรุงธนแถวจรัญสนิทวงศ์เนี่ย ล้นตลิ่งอย่างมากมายทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยแม้กระทั่งจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดอยุธยาคือไม่ได้ท่วมทั้งจังหวัดนะครับคือท่วมแถวแถวริมตลิ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะซื้อที่ดินจะชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาแม้กระทั่งโรงแรมโอเรียนเต็ลเนี่ยนะครับเราถ้าดูในโซเชียลมีเดียเนี่ย
ค่ะ
เป็นโรงแรมที่ติดอันดับโลกชื่อเสียงฝรั่งมังค่าเวลามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยอยากจะพักเหลือเกินโรงแรมโอเรียนเต็ลเนี่ย
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับถ้าไปพักโรงแรมโอเรียนเต็ลเนี่ยก็จะต้องนั่งตกปลาที่ริมตลิ่งแล้วนะนะฮะ
อืม เหรอคะ
สามารถที่จะ
อืม
เรียกว่าตกปลาตกกุ้งกันได้แล้วก็เรียกว่าก็ต้องเดินลุยน้ำกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คงจะอยู่ถึงประมาณสักเกือบๆกับปลายเดือนพฤศจิกายน
อืม
น้ำทะเลหนุนสูงมากถนนสาธงสาทรถนนพระรามสามนะครับก็
ค่ะ
คงจะต้องเรียกว่าก็ต้องทนกันคือไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับนครเวนงเวนิสประเทศออสเตรเลียประเทศนิวซีแลนด์นะครับหรือแม้กระทั่งประเทศสปงสเปนประเทศฝรั่งเศสเนี่ยในเรื่องของที่ติดริมแม่น้ำหรือติดทะเลสาบเนี่ยน้ำทะเลหนุนสูงมากยิ่งขึ้นเนื่องด้วยเกิดจากสภาวะโลกร้อนนะครับนนทบุรีปทุมธานีสูงขึ้นประมาณ สามสิบ ห้าสิบ ถึง แปดสิบ เซนติเมตรเลยนะครับคุณพิรยาท่านผู้ฟังที่ฟังรายการเราอยู่ก็คงจะเรียกว่าทำกระสอบทรายกั้นและก็ขึ้นไปอยู่บ้านชั้นสองบ้านไทยโบราณถึงได้มีการทำเรียกว่าบ้านสองชั้นไงครับชั้นล่างเนี่ยถึงเรียกว่าคือไม่อยู่อาศัยกันขึ้นไปอยู่ชั้นสอง
อืม ค่ะ อืม
สูงถึงประมาณเกือบจะเมตรเจ็ดสิบห้าเมตรแปดสิบถึงสูงถึงสองเมตร
อืมค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาอันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนไทยโบราณที่เขารู้จักสภาพแวดล้อมรู้จักสภาพแวดล้อมของเรียกว่าคนไทยโบราณกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะฮะก็เตือนรถลงรถเล็กกันเวลาหลีกเลี่ยงสะพานกรุงเทพสะพานกรุงธนแถวสะพานพงสะพานพุทธกันเนี่ยนะครับผิวจราจรก็ต้องเรียงกระสอบทรายเพิ่มเติมกันนะครับกรุงเทพมหานครเตือนห้าเขตรับน้ำทะเลสูงตั้งแต่วันที่เจ็ดที่แปดไปจนถึงวันที่ยี่สิบกว่าพฤศจิกายนถึงวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับถนนราชวงศ์ถนนเจริญกรุงถนนเจริญนครแถบเขตคลองตรงคลองเตยก็ต้องมีการระมัดระวังกันอย่างเต็มที่
ค่ะ ค่ะ อืม
ในขณะเดียวกันครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็เตือนนะครับบอกว่าอากาศหนาวมากันแล้วนะครับก็ทุกปีนะครับก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลงประมาณ
ค่ะ
สามถึงเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
อืม
กรุงเทพมหานครลดถึงห้าองศาเซลเซียสโดยเฉพาะยิ่งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ค่ะ
และบริเวณอ่าวไทยคลื่นสูง ส องถึงสาม เมตรผมทำหน้าที่เป็นอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเลยนะครับคุณพิรยาครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะคลื่นทะเลสูงฝั่งอันดามันสูงถึงสองเมตรนะครับ
อืม
ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงอาจจะสูงถึงสามเมตรทีเดียวก็เรียกว่าชาวประมงก็ต้องระมัดระวังกันและอุณหภูมิก็ต้องเตรียมเอาเสื้อหนงเสื้อหนาวมาสวมใส่กันแล้วนะครับในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับเรามาดูถึงเรื่องของ
ค่ะ อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งผมก็ได้สัมภาษณ์ท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษท่านอรรถพลก็สัมภาษณ์ท่านหลายครั้งท่านบอกเป็นฤดูของ พี เอ็ม สองจุดห้า มาอีกแล้วครับหน้าหนาว
ค่ะ
นะครับก็ต้องเรียกว่าเราสวมหน้ากากอนามัยกันมาตั้งแต่ปี หกสิบ หกสิบเอ็ด กันแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มาเจอของโควิด สิบเก้า ก็ทำให้คนไทยเนี่ยก็เรียกว่านอกเหนือจากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เป็นฝุ่นนะครับและในขณะเดียวกันมาเจอโควิด สิบเก้า ก็มีการแพร่ระบาดกันตั้งแต่ประมาณสักปลายปี
อืม
หกสองหกสาม
อืม
จนถึง หกสี่ ก็เกือบจะสองปีแล้วเนี่ยนะครับไหนๆพูดถึงโควิด สิบเก้า แล้ว
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเรายังเจอคลัสเตอร์ใหม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าพอเราได้ยินข่าวคราวเปิดหน้าหนังสือพิมพ์เปิดหน้าจอโทรทัศน์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีคลัสเตอร์ใหม่มีการแพร่ระบาดทั้งจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงใหม่พิษณุโลกภาคอีสานมุกดาหารแม้กระทั่งภาคใต้เนี่ยนะครับมันเป็นการแพร่ระบาดปิดตลงปิดตลาดกันเนี่ยพอฟังแล้วพี่น้องประชาชนตกอกตกใจครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว้าวมาอีกแล้วระบาดระลอกสี่ระลอกห้า
อืม
แต่ในทางกลับกันเนี่ยผมก็สัมภาษณ์บังเอิญผมมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยสี่ห้าแสนชีวิตเนี่ยนะครับซึ่งจบกันไปหลายปีแล้ว
ค่ะ อืม
ทั้งจุฬาทั้งธรรมศาสตร์ทั้งนิด้าทั้งมหิดลเนี่ยตลอดจนบรรดาข้าราชการทั้งหลายทั้งปวงทั้งเป็นผู้ว่าอดีตผู้ว่าทั้งหลายทั้งข้าราชการตำรวจทหารทหารทั้งหลายเนี่ยผมก็ตรวจสอบเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ลำปางติดประมาณสักสองร้อยห้าสิบคนที่เชียงใหม่สามร้อยคนเนี่ยนะครับที่ภาคใต้อาจจะเยอะหน่อยนึงแต่แถวแนวตะเข็บชายแดนทางภาคที่ติดกับสหภาพเมียนมาเนี่ยคือประเทศเมียนมาเนี่ยยังติดเยอะกันอยู่และเขาพยายามที่จะลักลอบมาแนวตะเข็บชายแดน
อืม ค่ะ ค่ะ
ระหว่างประเทศสหภาพเมียนมากับไทยเนี่ยมันตั้ง สองพันห้าร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับคุณธีรยา
อืมค่ะ
ก็พยายามลักลอบที่จะเข้ามาทำงานในเมืองไทยบวกกับแนวตะเข็บกัมพูชาเข้ามาอีกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเขาอยากที่จะเข้ามาทำงานในเมืองไทยก็พยายามที่จะมีส่วนใหญ่จะติดอยู่ในครอบครัวอยู่ในชุมชนชาวต่างด้าวเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่เลวร้ายมากขนาดนั้นเพราะว่าการแพร่ระบาดเนี่ยลดปริมาณลงมาแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับก็เสียชีวิตประมาณสักหกสิบกว่ารายสูงสุดไม่น่าจะเกินเจ็ดสิบกว่าราย
อืม ค่ะ อืม
และเราก็ฉีดวัคซีนในเมืองไทยกันไปแล้วเข็มที่หนึ่งเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สองเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเข็มที่สามเนี่ยฉีดไปแล้วประมาณ ส มพันสองร้อย กว่ารายนะครับและเข็มที่สี่เนี่ยเกือบจะประมาณห้าร้อยกว่ารายแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เราจะได้รับการบริจาคจากประเทศสหรัฐอเมริกาโมเดอร์นาเนี่ยอีกหนึ่งร้อยล้านโดสนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าปลื้มมากคนไทยพอใจได้ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเกือบแปดสิบล้านโดสนะครับแล้วก็รับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับและประเทศที่ฉีดวัคซีนมากที่สุดเลยเนี่ยเรียกกับประเทศจีนอินเดียสหรัฐอเมริกาบราซิลอินโดนีเซียนะครับและก็ประเทศไทยขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสักแปดสิบกว่าล้านโดสนะครับก็ถือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ละวันเนี่ยเราฉีดแล้วประมาณหกถึงแปดแสนโดสต่อวันนะครับก็ทั้งบุคลากร
อืม
ทางการแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ ทั้งแพ็คโลวิดของบริษัทไฟเซอร์และก็ครม.ก็เพิ่งอนุมัติห้าร้อยล้านบาทเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซื้อยาโมนูพิลาเวียสองร้อยล้านเม็ดนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียว
ค่ะ
ผมขอร่ายยาวเลยนะครับคุณวีรยาครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะอาจารย์
นัก ท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในเมืองไทยห้าประเทศ แจ้งเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยมากที่สุดไม่น่าเชื่อเลยนะครับห้าประเทศเนี่ยประเทศเยอรมนีเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจนมาถึงวันนี้เนี่ย
ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่ารายแล้ว
อืม
ประเทศมาเที่ยวมากที่สุดเลยคือเยอรมนีคนเยอรมนีนี่ชอบเมืองไทยมากเลยนะครับมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่ารายเกือบสามพัน
ค่ะ
รายแล้วประเทศที่สองอเมริกาครับ
อืม
สองพันเจ็ดร้อย กว่ารายประเทศอังกฤษเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่ารายญี่ปุ่นพอๆกับประเทศอังกฤษ หนึ่งพันห้าร้อย กว่ารายประเทศที่ห้าก็คือเกาหลีนะครับ พัน กว่าราย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวมากมายแต่ก็ต้องฉีดวัคซีนมาแล้วต้นทางเนี่ยถึงสองเข็มด้วยกันนะครับแล้วก็มือมาถึงวันแรกเนี่ยก็จะต้องเรียกว่ามาอยู่ที่โรงแรมแล้วต้องเรียกว่ามีการตรวจ ว่าไม่มี โควิด สิบเก้า อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ควบคู่กับความมั่นคงทางด้านสาธารณสุขและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เรียกว่าพบผู้ติดเชื้อเพียง ไม่เกิน ยี่สิบ คนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เรียกว่ากักตัวประมาณสักเจ็ดวันแล้วก็ออกไปเที่ยวได้เขาก็พร้อมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับก็พร้อมที่จะรับในการฉีดวัคซีนนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีทีเดียวอีกสองเรื่องสำคัญนะครับกนง.คณะกรรมการนโยบายการเงินก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีการประชุมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้
อืม
และอีกหนึ่งข่าวเป็นข่าวสำคัญเช่นเดียวกันไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของการบินไทยครับฟังดูแล้วเนี่ยผมก็ใจหายเหมือนกันนะครับเหมือนกับ
อืม ค่ะ
Japan Airlines เมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้วดูเสมือนว่าปิดทำการไปชั่วคราวเหมือนกับจะล้มละลายแต่ก็ฟื้นฟู บังเอิญในส่วนรัฐบาลก็พยายามที่ใช้แผนฟื้นฟู การบินไทยขายทำเลทองทั่วประเทศไทยครับสิบแห่งครับ ทั้งกรุงเทพมหานครที่สีลมที่หลานหลวงนะครับแล้วก็ทั้งเชียงหม่งเชียงใหม่ขายทำเลทองไปทั้งหมดเนี่ยเพราะว่า ดูเสมือนว่ามันจะล้มทั้งยืนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนรัฐบาลนี้ก็คงจะต้อง
อืม
ทำแผนฟื้นฟูใหม่เข้าไปช่วยเหลือการบินไทยนะครับเพราะว่ามันดูเสมือนว่ามันต้องขายนะครับทำเลทองต่างๆทั่วทั้งประเทศและในต่างประเทศอาจจะขายในต่างประเทศด้วยนะครับก็คงจะต้องทำแผนฟื้นฟูใหม่นะครับไม่น่าจะล้มละลายเพราะเป็นสายการบินแห่งชาตินะครับแล้วก็เคยติดอันดับหนึ่งในห้า
ค่ะ
หนึ่งในสิบของโลกมานะครับเรื่องการบริการเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าการบินไทยเนี่ยในอดีตเนี่ยถ้าใครได้ทำงานการบินไทยเนี่ยโก้หรูเหลือเกินมีความมั่นคงตลอดชีวิตนะฮะคุณพีรยาคงจำได้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับใครทำงานการบินไทยเนี่ยรู้สึกโอ้มันโก้มันหรูมีความมั่นคงอยู่ได้ตลอดชีวิตแต่วันนี้คนทำงานการบินไทยก็ถูก lay off หรือถูกให้ออกมาผมไม่อยากใช้คำว่าไล่ออกให้ออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็ บางคนก็มาขายออนไลน์บ้างมาขายประกันภัยบ้างมาทำเปิดร้านกาแฟกาแฟขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวโอ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสายการบินแห่งชาติผมเสียดายมากนะแล้วผมก็ชอบบินการบินไทยซะด้วย
อืม ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับคุณพีรยาครับ
อืม ค่ะก็เอาใจช่วยนะคะสำหรับการบินไทยค่ะอาจารย์คะ
อืม ครับก็อีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
การประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรครั้งแรกเราไม่ได้ประชุมกันมาหลายปีทีเดียวนะครับ
อืม
ก็จะมีการประชุมครม.สัญจรในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็มีหลายภารกิจนะครับที่ลงไปที่จังหวัดกระบี่ฟังบรรยายสรุปนะครับมีการปรับปรุงอาคารพักผู้โดยสารที่สนามบินนานาชาติที่จังหวัดกระบี่จากนั้นก็จะไปดูแลความช่วยเหลือสร้างความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวซึ่งนักท่องเที่ยวชอบมากครับที่ภูเก็ตที่กระบี่ที่พังงาแล้วก็ที่สมุย
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็จะไปเปิดผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อปที่อันดามันโอท็อปหกจังหวัดนะครับระนองภูเก็ตพังงากระบี่ตรังและสตูลคือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยชอบมากที่ลงไปเที่ยวที่ภาคใต้นะครับและวันที่สิบหกพฤศจิกายนท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นประธานการประชุมครม.สัญจรที่โรงแรมโซฟิเทลครับที่กระบี่นะครับแล้วก็ จะเดินทางไปจังหวัดตรังพิธีเปิดท่าเรือปากเบงเปิดประตูสู่อันดามันซึ่งเป็นช่วง high season พอดี
ค่ะ
การประชุมในครั้งนี้ที่กระบี่ครม.สัญจรซึ่งไม่ได้ประชุมนานเป็นครั้งแรกรัฐบาลให้ความสำคัญต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วก็รับนักท่องเที่ยวดูแลตรวจพื้นที่ เดินทางเข้ามาภายหลังที่การเปิดประเทศนะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กับสมุย พลัสโมเดลนะครับก็ถือว่าเป็นการเรียกว่ากระตุ้นฟื้นฟูสภาวะเศรษฐกิจให้ดียิ่งขึ้นครับคุณพีรยาครับ
อืมค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยก็เริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะอาจารย์คะ
ครับก็พฤศจิกายนกับธันวาคมเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยผมได้คุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์รัชกิจปราการท่านก็พยายามที่จะดูแลการท่องเที่ยวกับท่านอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษาของกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์เนี่ยในเรื่องของเพื่อดูแลพืชผลทางการเกษตรแล้วก็เกษตรผลิตพาณิชย์ ด้านการตลาดเนี่ยอุตสาหกรรมส่งออกก็เป็นอุตสาหกรรมหลักสำคัญอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็สำคัญ
ค่ะ
และอุตสาหกรรมการส่งออกปีนี้เนี่ยหกสี่เนี่ยกระตุ้นไปถึงสูงเป็นบวกนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว
อืม
ก็ถือว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในปีนี้เนี่ยเพียงสองเดือนเนี่ยน่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยประมาณสัก ห้าแสน หรือ ห้าแสนห้า
อืม
ห้าหมื่น คนนะครับก็น่าจะช่วยฟื้นฟูผู้ประกอบการสตรีทฟู้ดโรงโรงแรมเนี่ยภาคใต้เนี่ยเต็มหมดแล้วครับไม่น่าเชื่อเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เต็มหมดแล้วแล้วก็พัทยาก็น่าจะเรียกว่าผมได้คุยกับคุณสนธยาคุณปลื้มนะฮะซึ่งเป็นนายกของเมืองพัทยาก็บอกว่าก็ปลื้มนะครับในเรื่องเปิดประเทศไม่มีเคอร์ฟิวนะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันไม่มีเคอร์ฟิวแต่เรียกว่าร้านอาหารร้านอาหารห้ามดื่มสุราหลังสามทุ่มก็น่าจะเรียกว่ามีการปรับปรุงนะฮะวันศุกร์ที่จะประชุมสบคเนี่ยก็น่าจะเรียกว่าให้ดื่มสุราได้หลังจากสามทุ่มไปแล้วครับก็คงจะมีนโยบายค่อยๆเรียกว่า
อืม ค่ะ อืม
flexibility ให้ยืดหยุ่นได้นะครับพัฒนาจริงๆแล้วเรื่องโควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ยก็สามารถควบคุมได้แล้วครับคุณปิริยาครับ
อืม ค่ะ ก็ติดตามกันต่อไปอะนะคะว่าจะมีการคลายล็อกดาวน์ตรงไหน
ครับ
หรือว่าคลายมาตรการตรงไหนอะไรยังไงอีกบ้าง เรียกได้ว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดอะไรต่างๆดีขึ้น
ครับ
การท่องเที่ยวทุกอย่างดีขึ้น ก็จะมีอยู่อีกนิดนึงก็คือสถานการณ์น้ำท่วมนะคะที่จะต้องเฝ้าระวัง
นั่นแหละฮะนั่นแหละครับมันเป็นปกติธรรมดาทุกปีครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะฮะทั่วทั้งโลกครับ
ค่ะในเขตกรุง ค่ะ อืม ค่ะ รวมถึงอุณหภูมิที่ลดลงนะคะ แล้วก็ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังดูแลสุขภาพกันนะคะในช่วงนี้
ครับ
ค่ะ จะได้มีสุขภาพที่ดีค่ะ วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ท่านศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไชยายิ้มวิไลนะคะ นักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้กรุณามาบอกเล่าอัปเดตเรื่องราวประจำสัปดาห์ให้เราได้ฟังกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง ห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้ง หมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองบัญชาการกองทัพไทยขอเชิญร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ณ วัดกาญจนสิงหาสวรวิหาร แขวงคลองชักพระเขตตลิ่งชันกรุงเทพ ขอเชิญร่วมบริจาคได้ที่กรมการเงินทหาร หรือบริจาคผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชน สาขากองบัญชาการกองทัพไทย ชื่อบัญชีกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทย เลขบัญชี หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง เก้า หก หรือสามารถบริจาคได้ในพิธีถวายผ้าพระกฐิน สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ห้า หก สาม หก เก้า